สวัสดีครับนี่ ตอนสองรอบดึกบ่ดึกกันนะครับเนี่ยลงไว้มาจีเขาแล้วครับบัดนี้
เอา
จีข้าวบุญคนจีเขาน้องสาวผมคือเก่าแล้วครับ
ให้แต่เปียมัน เปียมาได้เปีย
เปีย
อยากว่าเขากี้เปีย
นี่กูบอกให้มึงไปกี้
ใจใครผมด้วยคำนี้ใครอยู่
เปีย ออกไปกี้หนองเฮียนบ้างไหม
ไปดังไฟ
ดังไฟเลย
ยี่ ดังไฟผิงให้บันฝรั่งเงินเจ้าบากกันนะเอ้ย
อีหยัง
ฝรั่งเขาอันดังไฟอัน
ในบ้านเลย
เขาจี้
ผิงในเฮือนติ
กินเหลือเมื่อวานกินได้ครึ่งโต
ปลาอีหยังปลาแซลมอนบ่
ไปใส่หมอน
ปลาขาว
เออมันมีปลาแซลมอนเนาะ เออน้องอ้วนครับ มาตอนสองเรื่องงานเดี๋ยวๆนะเฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเดียว
อืม
เออดีครับครับ พ่อกว่าผม พ่อน้องสิงห์ครับ น้องซ้ายตัวโน่น้องซ้ายผมบ่ได้เพราะนั้นชื่อตัวโน่
เฮ็ดคือบักงานกันนะบัด
พ่อน้องสิงห์
เปียกับกูมันจะหักออกเนี่ยมันค้าคอเนี่ย
เตะ มันย่ำสามเถื่อเตะเข้าโกลึด
พ่อสิงห์น้อยครับนี่
ฝนตกแล้วแม่นาขี้มาซอยแล้ว
ทีมงานเลี้ยงอีร้านผมก็เลิกโอ้
อาหารว่าง
วนหน้ายังวะ
เบิ่งนาคีด้วยครับติดนาคีด้วยครับนี่
เอาเผานี่
เนี่ย คนติดนาคีนี่แม่นเลยน้องสาวผมพร้อมติดนาคี โอ้ยเงือดไหล
พี่น้องแต้วตัวนี้
นี่นะครับผมติดด้วยกันนะ
นี่น้องเจ้าจะสู้ลำเจียดว่ะ
ผมบ่ โอ้ยเดี๋ยวโผดเอาไหมสองตอนสามตอนเลย
คือบอกอะไรมันหยิบ
ซ่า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 เออยิบ
นี่ครับนี่ดิ โอ้เอาสองกับพ่อสา
เออเอาซ่าซ่ายุบเอาเดี๋ยวใส่ปากมันนี่ซ่าซ่า เดี๋ยวไทยมาท่านเลยเนี่ย โอ้
พักพัก
พักตามครับ
ปวด น้ำตามเอาน้ำตาม
เนี่ยพอข้อส่วนตัวด้วยครับนี่ปกตินี่ต้องให้เขาเฮ็ดกับของแต่เพิ่นเฮ็ดงานนี่คิดเอา กับอีกคนหนึงอันกับ ปลานะครับน้องงู
ปั่นปั่นแล้วนอนหลับไป
ผัดผักบุ้งไฟแดงไฟบ่แดงครับมื้อนั้น
ไม่แต่โดนฟื้นลุกบึ้มบึ้มเลยมันปกติผักบุ้งไฟแดงมันต้องใหม่ในผักบุ้งมันบ่
ลมไว้ๆนะครับจี้เขาผู้ดีแล้วก็เริ่มหนาวแล้วครับเริ่ม
ใจลอยว่าเว
อยู่ผู้เลี้ยงก็องศา
ละเอียด
จังองศาวะ ไม่เอจังองศา
9
เก้า อยู่ผู้เลี้ยงนี่ประมาณ-8ครับ
-8นั่นแรงล้มบ่ ลมพัดตุ่มใหญ่มันลมคือปีหันเลยกูตั้งแห้ง
โอ้ลม
นู้นก่อนกลับมาหอยไข่ไหมนะ
โอ้ยปีหันกินเหล้าเขาว่าแถว
ลมข้างไหลลมเป็นอสูร
ไปได้กินเหล้าปั้นกินได้สามเหยียกนี้มานอน
ปีนี้
มันไม่เข้าดาว
ถ้าไปกินเหล้าปีใหม่นี่ต้องไปลี้กินดีเลย
เข้าธันวาครับใกล้ที่สิ้นเดือนนี่ใกล้ที่สิ้นเดือนพฤศจิกาก็ล้มแล้วครับปีนี้ที่หนาวเร็วอยู่
ไปสู่กลางแจ้งบ่ได้ มันล่มแห้งไหม แต่ละปีหวากลับอันปีใหม่ยังเลย
2 ปีแล้วดิที่ล้มไปกะ
นี่โฆษณาด้วยครับโมเมนต์อาคีครับเนี่ยโฆษณา
มันล่มแห้ง ต้องไปหลบอยู่อั่นมุม
ใครเบิดระบอกว่าท้าเขา
ข้างเฮือนแน่จั่งซี้
เทใส่เขาไปแล้ว โอ้เขาวัดเด้อปีหันออกมามากินข้าวจีต่อ
ท้าหน่อยผมว่าท้าอย่างสองหน่วยเลย ใครเต็มอยู่
กินเหล้าปั้นโอ้เด็ดสามเหยียกไปเข้าดาวบ่ฮอดเข้าดาวนี้มานอน
มึงเสบียงก่อนครับ
เราไปไหนให้
หลังจากกินเขา
บ่อยู่เงี้ยเนี่ย
เอามันหอนเงินซ้อนเลยอ่ะ
ซื้อมาพอเราซื้อมาเตรียมเอามือครับ
คือเรื่องว่าเราปั้นกิน
ไหนไหนวะ
นี่แหละครับ
โอ้มีหัวเสียเรามีน้ำ
เนี่ย โอ้ยอันนี้บ่มีอันนี้นี่บักกุ้ง
แซ่บเลย
เดี๋ยวอันเนี้ยบ้านนี้ไปเฮ็ดมิกอันนั้นกินเนาะ
ผิดสูตรแล้วครับบานบ่แม่นครับ
มันแซ่บปะวะ เดี๋ยวต้องหาคนสูตรใน
ผมต้องยำๆน้ำข้นครับ
YouTube ก่อน
ใส่เหล้านำเด้อ
เดี๋ยวโทรบอกมีทุนก่อน
ยำๆจัมโบ้หนึ่งห่อ
โอ้เฮ็ดไว้มีแต่ผัวเรากินเบิ
กับอัน
ดลูกยังเบิดเมียหอนเฮียนอยู่พอกินเบิดแล้ว
น้ำข้น น้ำข้นหนึ่งห่อครับ
คน
แผนกซิมเนาะแผนกร่องเรา
ไปแมว
อันนี้
ตัวผ่าน
ปะเนี่ย
โอ้ยน้องสูบเบิ่งที
มาผ่าน
QC ไง
อันนี้อาหารเด้อครับเนี่ย
เนี่ย
นี่เหรอ
เสบียง
ผู้จัดการ QC เนาะ
ลังกินเหล้าครับ
รสชาติแตะเกาบ่แล้วที่มึงตัวเฮ็ดบ่ได้มันคือเกาบ่ตัว
เบิดก่อนลูกเมียถูกปี
นี่แหละครับเสบียงครับ
ผู้จัดการ QC มากูพาก่อนแล้ววะ
พร้อม
งานนี่เฮาบอกว่าเขาเหยียบขวดน้ำกระตื้น
ผู้ใด
ป๋าแมว
โอ้
ให้ทุนเฮ็ดเหล้าไว้นะเราเป็น QC ตรวจเด้
ยังหลง
แซ่บไปเนาะ
เอายัง
รู้มันยอด
หยอดไข่อย่าเทลง
กินข้าวจีบ่เอาแมวบ่
เฮาอันเธอเหยียบขวดน้ำมันตื่น <laughs> เฮายัง
ลงลงลง
เออชิมก่อนเอาเป็นมาสิทานมั้ง
มานี่มานี่โอ้ลง
จางมาแท้มันไม่ใส่เกียร์
เออ
สร้างก็สร้างแมวมีอันนี้อยู่
เออแบบ
คุณหลงครับ
อืมคุณดู
อัน ซื้อแค่ให้กินกินแต่แค่เหลือง
4 ทุ่ม
ยืดไหล
ที่ทุ่มแล้วบ่
โอ้4-5 ทุ่ม
โอ้ไปนอนเด้อบัดนี้กินที่แล้วไปอาบน้ำนอนแล้ว
อันไข่อันไข่ขาวซื้อไข่ให้กินป้อนให้กินกินแต่ไข่เหลืองครับลง
ตื่นหน้าหนาวลุกยามเช้ายากยาก
ลูกหนัก
ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตี
นี่จบอ่ะอีก
4เนาะ
มาแล้วครับบัตร
ตอนนึงตัวนี้
มันก็สิไปปลุกวางจักสามเทื่อนี่
มาแล้วครับ
โอ้เต่าลุกบ่ขึ้นเลยม่วงนี่
จั่งสิลุก
เดี๋ยวเสียบแต่โอ้บีเนี่ยบีเนี่ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
บ่แซ่บดอก มันจาง
โอ้ฮ้อนฮ้อนครับ
ต้องกินกับเนื้อ
เพิ่นเตะจากเขาเย็นมันสิฮ้อนเอง
<laughs>
พอปะ
วิธีการอุ่น อาดงำ อ้ำมัน
จำจอครับ
แก้วขม
บ่แต่งอีหลีวะ
มึงน้องอ้ำครับ
เขาคือนั่นแต่งแท้
แล้วบ่แต่ง
ก็อ่ำไทยวะเนาะ40ตัว
บ่ทันถึง
เกิดก่อนผมครับ
38 39
37 เกิดก่อนอยู่เกิดก่อน
ฮะ
ประมาณ
ปีหนึ่ง
17 ปี
38
เห็นบ่
เกิดก่อนปีหนึ่งเนี่ย
38นั่นมันหลุดกับไอ้มี่ไหม
เขาก็ว่าเถ่าครับ
เกิดก่อนปีหนึ่งหรือ2 ปีเนี่ย
มันก็เถ่าแท้เนี่ย
มัน38เลยที่ตาม
โอ
เอาเงินมา
นี่
้เอาเงินมา
เห็นมาเจแล้วไปเห็น
บ่เฒ่า
โอ้ว่าบ่เอาธรรมชาติดีกว่าครับ
เจ๊แค่เราไปกรีดตาสองสั้นอ้อมตามา
มาเด้อครับเด้อกินข้าวจีครับมาเด้อครับเด้อ
<laughs> ยายแก่เมียจัน
อืม
กรีดอ้อมตามาหยิบไป
กินข้าวจีครับมาเด้อครับ ลมบ่อยๆครับ
จะไม่เฮ็ดดังก็ขึ้นยากเนาะ
ปีใหม่จะไปจีอยู่บ้านต่อครับ
ย่านนอนพลิกคีน
เอาซิมก่อนนะไอ้วันเนาะจัดไปซิมบ่นั่นคือกินดีๆ
ซิมซิมอันนี้คือซิม
เอา
มันบ่ขม